Heard y'all needed a little love out here. Y'all ever thought about the wild missions we've been on?
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการ กรอวีดีโอในแอป YouTube นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ง่ายมากนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมใส่เลขไว้นะครับ อันนี้เลขหนึ่งนะครับ อันนี้เลขสองนะครับ ถ้าแตะเลขหนึ่ง สองครั้งติดกันเนี่ยวิดีโอจะกรอไปข้างหน้าสิบวินะครับ ถ้าแตะเลขสองนะสองครั้งติดกันเนี่ยมันจะถอยหลังไปสิบวินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการกรอง่ายๆแบบนี้ทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยววิดีโอจะเล่นนะฮะ
We've taken out planes, trains, tanks. I'm not going to even think about
Dom's brother.
But you turned your back on me. As a long.
นี่นะครับถอยนะครับ
trains, tanks. I'm not going to even think about the submarine.
อ่าอัน นี้ไปหน้านะครับ
Dom's brother.
But you turned your back on me.
Are you ready?
ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะครับทำได้ทุกคนนะครับอลองทำดูแล้วเอาไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ